อ้าว เมื่อกี้สตาร์ทไม่ติด แบตหมด ตอนนี้ติดแล้ว สำหรับใครที่อายุรถประมาณ ปีกว่าๆนะครับ ก็จะมีปัญหาเรื่อง ไม่ใช่เรียกปัญหาดิ เรียกว่าอายุการใช้งานของแบตเตอรี่นะครับ ก็จะเสื่อมสภาพแล้วขึ้นอยู่กับการใช้งานด้วยมีการขี่ชาร์จแบตบ่อยหรือเปล่าของผมก็คือจะ แทบไม่ได้ขับนะครับ ก็เลยแบตอาจจะ ไม่ค่อยได้สตาร์ทนะครับ ตอนนี้ก็คือประมาณปีกว่าๆนะครับ แบตหมดแล้วโอเค เดี๋ยว <laughs> ตอนนี้คือ นัด service รถด้วยนะครับ 12,000 กิโลนะครับ แต่ว่าไปไม่ได้นะครับ ผมซื้อแบตมาแล้วแหละ อันนี้เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเองนะครับ โอเค เริ่มแรกก็คือ ถ้ายังมีไฟอยู่นะครับ เราเปิดเบาะได้นะครับ ถ้าเกิด เราก็ปลดล็อกนะครับ แล้วก็สามารถเปิดเบาะได้ตรงนี้นะครับ ถ้ายังมีไฟอยู่นะ แต่สำหรับ ใครที่ รถไม่มีไฟเลย กดตรงนี้ไม่ขึ้นเลยนะครับ หน้าจอไม่ขึ้น เปิดเครื่องไม่ได้ ก็จะมีอีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็คือ ตรงนี้นะครับ ทุกคนเห็นไหม ตรงนี้ แต่ต้องใช้กุญแจสำรองนะครับ ไม่ใช่กุญแจสำรองนี่กุญแจรถนั่นแหละ เปิดตรงนี้นะครับ แล้วก็เสียบกุญแจแล้วก็เปิดเบาะนะครับ โอเค ในกรณีนี้เรายังพอเปิดเบาะได้อยู่นะครับ เราก็เปิดเบาะปุ๊บ รถนะครับ รถเนี่ยมันจะมี ไอ้นี่นะ ถ้าเป็น เขาเรียกชุดปฐมพยาบาลนะครับ ถ้าเป็นทางการแพทย์ก็เป็นพวก First Aid นะครับ ก็คือเล็กๆน้อยๆ โอเค เราสามารถเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้โดยการ ใช้เนี่ยชุด First Aid ตรงนี้นะครับ ที่ เขามีให้เนาะก็จะมีไขควงนะครับ นี่ วิธีการ <laughs> เดี๋ยวเรารีบๆไปเลย วิธีการนะครับ จะมีสลักอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยเป็นพุกนะครับ แทงเข้าไป ปึ๊บ แทงเข้าไปนะครับทุกคน ปึ๊บ 4 จุดนะครับ เราก็สามารถเอาเล็บเนี่ยดึงออกมาได้นะ ปึ๊บอย่างนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับแล้วสลักมันจะหลุดนะครับ เสร็จแล้วเราก็ดึงออกนะครับ ใช้เล็บเขี่ยออกได้เลยนะครับ ง่ายๆ ปึ๊บนี้ นะครับ ออกมาแล้ว ปึ๊บ เราจะเห็นแบตเตอรี่อยู่ตรงนี้แล้วนะครับ โอเค เวลาถอดแบตเตอรี่รถนะครับ ให้ถอดจาก ขั้วลบก่อนนะครับ เราถอดได้เลยนะครับ แล้วก็ใช้ไขควงที่มีมากับรถนะครับ โอ้โห ไขไม่ออกเลยอะ โอ้โห แน่นจัด เดี๋ยวนะ มีอุปกรณ์เสริมอะไรให้เราใช้บ้าง โอ้โห ไขไม่ออกเลยครับทุกคน อันนี้ โอ้โห นี่ใหญ่ไป น่าจะเป็นบูทขันล้อ แต่น่าจะมีประแจปากตายอีกสักอันหนึ่ง อันนี้เป็นอุปกรณ์เสริมในการเคลียร์ เดี๋ยว เคลียร์ขั้วแบตนะครับ อันนี้น่าจะได้ คิดว่านะ โอ้โห นี่ นี่นะครับ เปิดเลย แล้วก็ต่อด้วยไขควง ปึ๊บ โอเค เรียบร้อยวางไว้นี่ก่อน ขั้วลบออกเรียบร้อยแล้วครับ ต่อด้วยขั้วบวก ทุลักทุเลเหลือเกิน ไว้นี่ก่อน โอเค ต่อด้วยขั้วบวกนะครับ ออกไหม ไม่ออกเช่นเดียวกันนะครับผม <laughs> แน่นจัด ขั้วแบตเตอรี่มันต้องแน่นนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยว มันจะหลวม เกิดการอาร์คนะครับ spark ไม่ได้เลย ฉะนั้นต้องขันแน่นนิดนึง โอเค โอเค เหมือนเขาทำมาไว้หรือเปล่า โอเค มันจะมีเชือกดึงนะครับเอาสายรัดออกนะครับ นี่ มีเกี่ยวตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ดึงออกมา โอเค ได้แล้ว แบตเตอรี่เดิมมันจะเป็น รหัส TZ นะครับ 12S คือจะซื้อยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ ถ้าเป็น รหัสมันจะ TZ นะครับ ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นเขาก็จะ มีตัวนำหน้านะครับ อย่างยี่ห้อ F ก็จะเป็น FTZ 12S นะครับ อะไรแบบนี้ ก็สามารถซื้อมาเปลี่ยนเองได้สำหรับใครที่ ไม่ได้จะเข้าไปเปลี่ยนที่ศูนย์นะครับ แล้วก็ไอที่ผมซื้อมาเนี่ย ก็ราคาย่อมเยานะครับ ไม่ได้เน้นว่าแบบ เดี๋ยวเราเปลี่ยนบ่อยได้ไม่เป็นไร ถ้าเกิดมันเสียจริงๆนะครับ โอเค หน้าตาก็ไม่ค่อยพรีเมียมเท่าไหร่ไม่เป็นไร <laughs> โอเคนี่นะครับก็มีแถมน็อตมาด้วยเนาะ แต่ตัวนี้จะใส่เป็น ตัว TZ14S นะครับคือมันขนาดเท่ากันเลยนะครับ2รุ่นนี้แต่ว่า ตัว 12S เนี่ยมันจะแอมประมาณ 11.6 นะครับไม่เต็มแต่ว่าตัวนี้14จะเป็น12แอมนะครับใส่ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าขนาดมันเท่ากันนะ เราก็ใส่เชือกนะครับกลับไป เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเปลี่ยนคราวหน้าจะได้ดึงออกได้นะครับ โอเค ขั้วไม่เหมือน อาจจะต้องใช้น็อตของเขานะครับเพราะว่า ตัวเมียมัน ใหญ่กว่าไอ้ตัวห่วงเนี่ยครับอันนี้มันจะเป็นห่วงทองแดง มันจะกว้างกว่า อันนี้เป็นตะกั่วนะครับ ก็จะใช้น็อตเขาโอเคไม่เป็นไร ก็ใส่เข้าไปก่อนนะครับ ปุ๊บ ถ้าเป็นยี่ห้อแบบนี้ที่เป็นขั้วอันนี้ก็สามารถใส่น็อตเดิมได้นะครับอันนี้ใส่ไม่ได้เพราะว่า มันใหญ่กว่าน็อต ช่องมันเล็กนะครับตรงตะกั่ว โอเคใส่เข้าไปใหม่ ไม่ทันนัดแล้ว โอเคใส่เข้าไปแล้วนะครับ เราใส่ขั้วบวกก่อนเนาะ แล้วก็ ติดตั้งขั้วบวกเสร็จแล้วก็ หมุนน็อตเข้าไปนะครับ เราต้องเบิกอุปกรณ์เสริมแล้วอุปกรณ์เสริมไหนอยู่นี่ นี่นะครับอุปกรณ์เสริม ใช้ทำอะไร นี่เลย ใช้เขี่ย ไอตัว นี่นะ ใช้เขี่ยไอตัวเมียเนี่ยครับ ขึ้นมา ให้เราสามารถที่จะ หมุนตัวผู้ลงไปได้นะครับ เขี่ยขึ้นมานะครับ แล้วก็หมุน โอเคได้แล้ว โอเค แล้วก็หมุนแน่นไปเลยได้เลยนะครับ ตรงนี้ นะองศามันได้แล้วก็หมุนแน่นไปได้เลย ปึ๊บเย้ ใส่หมวกกลับ แล้วก็ใส่ขั้วลบต่อ ขั้วลบอยู่ท่านี้โอเค โอเค นะครับใส่ไปปึ๊บ อันนี้เข้าง่ายนะครับ ชี้ได้เลยชี้นิ้วเขี่ยๆได้เลยนะครับ ก็ ใส่เข้าไปขัน ให้แน่นเหมือนเดิม อึ๊บโอเคแน่นพอประมาณ เนาะ โอเคเราก็จัด ระเบียบ ให้เขากลับไปที่เดิมนะครับ โอเค เรียบร้อย แล้วก็ใส่สายรัดเหมือนเดิมนะครับปึ๊บ เกี่ยวนี่ เกี่ยวนี่เข้านี่ปึ๊บ โอเคเรียบร้อย ใส่นี่กลับนะครับทุกคน นี่ไม่ได้ใช้ละ ใส่พุกกลับที่เดิม นะ มันอยู่ท่าไหนวะ โอเคท่านี้ <laughs> แก่ไปจะเป็นโรคอัลเบอร์เลอร์ไปเนี่ยจำอะไรไม่ค่อยได้เลย นะครับเสียเข้าไป อ๋อ ถอดออกมานะครับทุกคน ถอดพุกออกมา โอเคระหว่าง ไอ้ตัวปิดกล่องเนี้ยปิดแบตใส่ที่เดิมนะครับ เสร็จแล้ว ให้ดันตัวพุกกลับมานะครับอย่างนี้นะขนาดนี้นะครับ โอเค แล้วเสียบเข้ารูไปนะครับ อย่างนี้ แล้วเสียบเข้ารูไปแบบนี้นะครับ แล้วกด ปึ๊บ เสมอนะครับคือล็อกแล้วนะครับโอเคแล้วก็ตัวต่อไป ดันมันออกมาคือการปลดล็อกนะครับเนี่ยให้มันอยู่ตรงนี้ แล้วก็ เสียบมันเข้าไปนะครับ เสียบเข้าไปปั๊บอย่างนี้ กดเข้าไปตึ๊บเสมอกันนะครับคือล็อกเรียบร้อย มีไหนอีกอ่ะอ๋ออยู่ที่มือ แล้วอีกตัวหนึ่งอ่ะ โอเคครบนะครับ ดันออกมานะครับ ใส่เข้าไป ปั๊บปิด ตรงรูนะครับใส่เข้าไป ปึ๊บปิดเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยนะครับ เปิดเครื่องกันดู ปึ๊บ โอเคเดี๋ยวต้องตั้งเวลาใหม่นิดนึงครับ นี่บึ้มเลยเปลี่ยนเกียร์ได้ปิด เรียบร้อยนะครับ มันต้องออกตัวไปก่อนแล้วมันถึงจะปิดเกียร์หนึ่งเกียร์ว่างได้อะ <laughs> โอเคเรียบร้อยนะครับสำหรับการเปลี่ยนแบตไม่ยากนะครับใครก็ทำได้ ไป โอ้โหเลยเวลาเรียบร้อยนะครับ